And I know just what I've got to do, and it's got to be soon. 'Cause I know that I'll be happier, and I know you will too.
บีทนี้มันอาจจะมาแบบเฟี้ยวๆหน่อยสักหน่อย แต่คนแรปกับแรปก่อยๆ ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะทำอย่างไร เอ้าขาแตก ขาแตกเลือดออกหลังจากตกบันได ตกบันไดออกมาจนแผลถลอก แผลถลอกเรานั้นก็ปวดที่กาย แต่ไม่ได้ปวดที่ใจ แต่ที่ปวดที่ใจก็คือเธอทิ้งฉันไป แต่จะทิ้งได้ไงก็ฉันนั้นไม่มีใคร ฉันไม่รู้ว่าฉันจะร้องยังไง บีทมันเฟี้ยวแต่คนมาแรปเสียวๆ yeah ไม่รู้ว่าจะแรปเรื่องราวอะไรมากมาย ก็ตอนนี้ทำได้เพียงแค่มาแรปสดนั่นไง จะให้จดมันก็ไม่ไหว จดไม่ค่อยจะเป็น ต้องมาให้เอ็นบอยจด แต่เอ็นบอยก็ไม่ได้จด มีแต่สายสด มีแต่สายแรปสด ตอนนี้ไม่ได้มีอะไร เป็นสายแรปฟรีสไตล์